แปด Infinity แต่ถ้าวางผิดที่ก็ดึงเงินออกอย่าง Infinity ได้เหมือนกันค่ะ เลขแปดหลายคนนิยมใช้นะคะ เพราะแปดถ้าประกบเลขสองจะเป็นชุดคู่เลขของตระกูลหงส์ประกบเลขเจ็ดจะเป็นชุดคู่เลขของมังกร แต่ถ้าประกบเลขเก้าเขาจะหมายถึงแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นนะคะแปดประกบชุดคู่เลขอะไรส่งผลเสียในเรื่องของการเงินการงานและความรักค่ะ วันนี้หลายคนนะคะนิยมใช้เลขแปดกันนะคะ ถ้าวันนี้ใช้เลขแปดอยู่นะคะ สังเกตนิดนึงค่ะ ว่าตำแหน่งที่เราวางนะคะ วางตำแหน่งสุดท้ายหรือเปล่า ถ้าแบบนี้จะส่งผลเสียในเรื่องของการเงินค่ะ จะส่งผลให้เราเก็บเงินไม่อยู่นะคะ ง่ายๆสบายๆค่ะ ถ้าสำหรับการใช้เลขแปดนะคะ ให้ใช้เลขเก้าปิดท้ายนะคะ สำหรับใครที่ใช้เป็นรหัสอะไรนะคะ ให้ปิดท้ายด้วยเลขเก้านะคะ เลขเก้าเป็นชุดคู่เลขของดาวพระเกตเป็นชุดคู่เลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พอเลขแปดนะคะ ถ้าวางเขาผิดตำแหน่งอย่างเช่น แปดหนึ่งหนึ่งแปด นะคะ มีโอกาสถูกหักหลังถูกโกงถูกเอาเปรียบ แปดสี่ หรือ สี่แปด ก็มีปัญหาต้องปะทะกันกว่าจะได้โอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานก็ค่อนข้างยุ่งยาก แปดห้า หรือ ห้าแปด ตำแหน่งงานไม่ขึ้น แปดหก หรือ หกแปด นะคะ ก็ส่งผลเสียในเรื่องของการเงิน เพราะ หก หมายถึงเงินและความสุขนะคะ ซึ่งหลายคนนะคะอยากจะใช้เลขแปด Infinity นะคะ ง่ายกว่านั้นค่ะ ลองใช้เคล็ดลับของการเขียนยันพลังตัวเลขดีกว่านะคะ อย่างเช่นกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขใบนี้นะคะ จะมีทั้งยันพลังตัวเลขและยันคาถาที่หนุนในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับใครที่อยากลองใช้ความลับของยันพลังตัวเลขเขียนติดไว้ที่กระเป๋าสตางค์ได้เลยนะคะ และใช้เคล็ดลับในเรื่องของการตั้งจิตให้จิตเปิดบอกกล่าวครูบาอาจารย์นะคะสรรพวิชาทั้งหลายเขาจะมีครูบาอาจารย์ค่ะ บอกกล่าวท่านนะคะว่าเราบูชาว่าเราอยากให้ท่านมาช่วยในเรื่องของอะไร ก็นำไปทำพิธีนะคะ จะได้เพิ่มพุทธคุณมากขึ้นเหมือนกับสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ ใครสนใจใบนี้ แปดร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ พินจะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินจัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบ